สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงตัว ไบโอ-ออยล์ นะคะ เขาจะมี 2 แบบก็คือเป็น ไบโอ-ออยล์ แบบน้ำกับ ไบโอ-ออยล์ แบบเจล เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าแต่ละแบบนั้นจะมีลักษณะเป็นแบบไหนบ้างค่ะ ค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงตัว ไบโอ-ออยล์ ที่เป็นออยล์แบบน้ำนะคะ ตัวนี้เขาจะมีลักษณะเป็นสีชมพูอ่อนๆ ก็คือเมื่อเทลงที่ฝ่ามือนะคะ ถ้าไม่สังเกตดีๆ ก็จะไม่เห็นสีของเขานะคะ แต่ว่าถ้าสังเกตดีๆ ก็จะเห็นว่าเขาจะมีลักษณะเป็นสีชมพูอ่อนๆ มีกลิ่นหอมอ่อนๆละมุนละมุนนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ เมื่อทาลงที่ผิวหน้าแล้วรู้สึกซึมเข้าสู่ผิวง่าย ไม่อุดตันนะคะ และตอนเช้าตื่นเช้าขึ้นมารู้สึกว่าหน้ามันดูชุ่มชื่นดีนะคะ และเมื่อใช้อย่างต่อเนื่อง หน้ามันจะรู้สึกว่ากระจ่างใสขึ้นอะเหมือนเขาปรับสภาพผิวหน้าเราให้มันสม่ำเสมอกันนะคะ ตัวนี้โดยส่วนตัวแล้วตอนแรกก็คือดิดาตั้งใจว่าจะซื้อมาทารอยแตกลายที่ก้นกับที่ต้นขานะคะ แต่ว่ามีเหตุบังเอิญก็คือตอนกลับต่างจังหวัดนะคะ คือผิวหน้าเราแบบแห้งมาก เหี่ยวมาก แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยลองเอาตัวนี้มาทาดู แล้วพอทาแล้วมันไม่อุดตัน แล้วตื่นเช้ามาหน้ารู้สึกว่าชุ่มชื่นดี หลังจากนั้นมาก็เลยใช้อย่างต่อเนื่องมาเลยค่ะ ตัวนี้เขาจะอยู่ที่ 25 ml ราคาปกติ 199 บาทค่ะ แต่ถ้าวัสันมีการลดราคาก็จะอยู่ที่ 99 บาทค่ะ ค่ะสำหรับตัว ไบโอ-ออยล์ ที่เป็น ไบโอ-ออยล์ แบบเจลนะคะ ตัวนี้เขาจะมีลักษณะเป็นเจล มีสีชมพูอ่อนๆเหมือนกัน ตอนแรกๆเลยที่ใช้ครั้งแรกๆเลยอะค่ะ เรารู้สึกว่ากลิ่นเขาแปลกๆอะบอกไม่ถูกอะแต่ว่าตอนนี้ก็คือชินแล้วนะคะ เขาจะ ให้ความชุ่มชื่นอย่างหนักมากเลยค่ะ อันนี้แนะนำให้ทาแต่แบบน้อยๆนะคะ เพราะโดยส่วนตัวของนิดอะนิดเคยทาแบบว่าทาหนาๆเลยนะคะ สรุปอุดตันจ้า หลังจากนั้นมาก็คือ ทาแบบบางๆน้อยๆ แล้วก็ไม่ได้ทาทุกวันนะคะ รู้สึกว่าแบบนานๆทีค่อยทา โดยส่วนตัวใช้ทุกวันก็คือเอามาทาใต้ตาค่ะ ตัวนี้เมื่อทาใต้ตาแล้วให้ความชุ่มชื่นใต้ตาได้ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็เอามาทาที่คอค่ะ คือไม่อยากให้คอเหี่ยวไงคะ ก็เลยใช้ตัวนี้ แต่ถามว่าชอบไหมก็ชอบนะคะ เพราะว่านี่ใช้หมดไป 2 กระปุกแล้วค่ะ กระปุกเล็กแล้วก็กระปุกใหญ่ อันนี้คือกระปุกใหญ่นะคะ กระปุกเล็กเขาจะอยู่ที่ 50 ml ราคา 199 บาท สำหรับกระปุกใหญ่ 100 ml อยู่ที่ 339 บาทนะคะ ค่ะ เรามาสรุปกันนะคะว่าระหว่างไบโอ-ออยล์ที่เป็นแบบน้ำกับไบโอ-ออยล์ที่เป็นแบบเจลอ่ะจะชอบแบบไหน โดยส่วนตัวของนิดนะคะ นิดชอบทั้งสองแบบเลยค่ะ ก็คือนิดจะใช้ไบโอ-ออยล์ที่เป็นแบบน้ำนะคะทาที่หน้าทุกวันเลยนะคะ ส่วนไบโอ-ออยล์ที่เป็นแบบเจลอ่ะทาที่หน้านิดทาบ้างเป็นบางวัน แล้วก็ทาแบบบางๆ แล้วก็นิดก็จะใช้แบบว่า ตัวเจลนะคะ นิดจะใช้ที่ใต้ตากับที่คอทุกๆวันเลยค่ะ โดยส่วนตัวชอบทั้งสองแบบ แล้วก็ซื้อใช้ มาเยอะมากแล้วนะคะ ทั้งสองตัวเลยนะคะ ซื้อใช้มาหลายขวดหลายกระปุกแล้วค่ะ ถ้าใครที่ชอบผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับพวกออยล์ก็อยากจะแนะนำตัวนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ